สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ ผ้าไหมมือสองของแม่บวรลักษณ์นะคะ ขึ้นรอบผ้าโยนแล้วค่ะ โยนแล้วค่ะ โยนแล้วค่ะ900ไม่ขายขายอยู่700บาทนะคะ ผ้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ เก่าเก็บโบราณค่ะ ขายอยู่700บาทนะคะ ผ้าใหม่ค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ เป็นรอบโยนพิเศษแล้วค่ะ ผ้าราคา900ไม่ขายขายอยู่ที่700บาทนะคะ รอบโยนพิเศษ700บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ รอบโยนพิเศษ700บาทเป็นผ้าใหม่ค่ะ เก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะเก่าเก็บโบราณนะคะ ราคา700บาทค่ะ ผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เก่าเก็บโบราณ900ไม่ขายขายรอบโยนพิเศษ700บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รอบโยนพิเศษ700บาทนะคะ ค่ะ หมายเลขค่ะ หมายเลข22ค่ะ ค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ700บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ หมายเลข12ค่ะ900ไม่ขายแล้วนะคะ ขายอยู่ที่700บาทนะคะ รอบโยนพิเศษนะคะ700บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ700บาทนะคะ ค่ะ ราคา700บาทค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ700บาทนะคะ ค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษแล้วค่ะ900ไม่ขายขาย700บาทนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ที่700บาทค่ะ ค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ800ไม่ขายขายอยู่ที่600บาทค่ะ600บาทนะคะ หมายเลข20ค่ะ600บาทค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ ราคา600บาทนะคะ ค่ะ รอบโยนพิเศษ600บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ600บาทค่ะ รอบโยนพิเศษค่ะ600บาทนะคะ ค่ะ600บาทค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ600บาทค่ะ ค่ะ600บาทนะคะ รอบโยนพิเศษนะคะ ผืนนี้ก็600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษค่ะ เป็นรอบโยนแล้วนะคะพิเศษค่ะ600 บาทนะคะ ค่ะราคา600 บาทไม่มีตำหนินะคะผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ600 บาทค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ รอบโยนพิเศษ600 บาทนะคะผ้าไหมมือสองค่ะ โยนพิเศษแล้วค่ะ600 บาทค่ะโยนพิเศษแล้วนะคะ600 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษ600 บาทนะคะ ค่ะ600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ600 บาทค่ะ ผ้าโยนพิเศษนะคะ ค่ะโยนพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะ600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ ราคา600 บาทนะคะช้าหมดก่อนนะคะรอบโยนพิเศษค่ะ800ไม่ขายขาย600 บาทค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะช้าหมดก่อนนะคะ ค่ะ600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ2 เมตรนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ รอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะ600 บาทรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะราคารอบโยนพิเศษนะคะช้าหมดก่อนนะคะ ค่ะ600 บาทนะคะ หมายเลข9ค่ะเขียวเหนียวซับค่ะ รอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะ600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะโยนแล้วค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษแล้วค่ะ600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ600 บาทรอบโยนพิเศษค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ 600 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ600 บาทนะคะ ค่ะ600 บาทค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษค่ะผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์รอบโยนพิเศษค่ะ600 บาทนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ค่ะช้าหมดก่อนนะคะไม่ทันเพื่อนนะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายค่ะให้ลูกหลานทำให้นะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายเลยค่ะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ หมายเลข10ค่ะ รอบโยนพิเศษ600 บาทนะคะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษแล้วค่ะ600 บาทนะคะ แม่บอลรักผ้าไหมมือสองรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ600 บาทค่ะรอบโยนพิเศษค่ะ ราคา600 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนนะคะผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ ต้นตำรับไหมมือสองค่ะเป็นรอบนี้รอบโยนพิเศษค่ะราคา600 บาทค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะเที่ยวนี้เป็นรอบโยนพิเศษนะคะ600 บาทค่ะ ราคา600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดกันไอ้ผ้าไหมมือสองนะคะรอบโยนพิเศษค่ะ อันนี้ผืนนี้เขียวค่ะสวยมากๆค่ะเขียวไพรค่ะ600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษนะคะตัดกางเกงก็สวยตัดกระโปรงก็สวยโอเคค่ะ600 บาทรอบพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะ600 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะราคา600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ